แทงไปตีไปมาดิ มาดิเสียไปโอ้โหไม่ยอมกันจริงๆครับคู่นี้ เอาละครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกในช่วงที่1ครับศึกมวยมันสนั่นเมืองครับฝ่ายแดงครับฟ้าสว่างครับปะทะกับเสือสองเลนะ ดูครับเปิดมายก3ครับตอนนี้ น้ำเงินนี่เข่าในนี่เหนียวแน่น แดงนี่มวยฝีมือครับ รอดูครับฟ้าสว่าง จะต้านในของเจ้าเสือสองเลได้หรือเปล่าครับ โอ้ยดูครับตีคนเดียว ตีคนเดียวตีฝ่ายเดียวเลยตอนนี้ พยายามตั้งบังไว้ครับ ฟ้าสว่าง เสือสองเลก็บี้ไปครับต่อยทองแข้งขวา ต่อยไปครับ เข้าในเสร็จเดเข้าในก็เสร็จเดตีฝ่ายเดียว ตีอย่างเดียวเลยครับ ซ้ายไป ต่อยแทง จับในกดมาแทง แทงไป ตีไป ตีไปแม่แต่ฟ้าสว่างนี่ก็สู้เข่าเหมือนกันครับ โอ้ไม่กลัวไม่หนีไม่ แลกเหมือนกันนะ ตาต่อตาครับต่อยไป ตี วัดกันไปเลยครับนอกในครับฟ้าสว่างก็ไม่กลัวนะ ตี ตอนในตีไป เสียบซ้ายโอ้ย ซ้ายไป ต่อยหมัดแทงขวา โอ้แดงนี่หลากหลายกว่าครับ หัวซ้ายไปโอ้ยตี ตี ตีอย่างเดียวครับน้ำเงินหมดยกที่3ครับ ครับยก4ปล่อยตัวครับชมมันต่อ ตีไปเสียไป โอ้ยมีศอกขวาด้วยครับ ฟ้าสว่าง ตี ดูครับมีเหลี่ยม โอ้หลากหลายก็เยอะเลยครับแดงครับ แต่ในอย่ายุบแล้วกันครับ ในดูครับในเสร็จ ในเสือสองเล ดีกว่าครับแต่ดู โอ้ฟ้าสว่างกลัวที่ไหนครับ แต่นอกจากในมาเลยครับยักคิ้วให้ด้วยครับแทงขวา แทงขวาไป ตีตีโอ้โหเสือสองเล แทงไปครับ ขวางหน้าแทงไป ขวางหน้าแทงไปครับฟ้าสว่างขวางหน้าแทงไป โอ้ยแทงขวาแทงขวา ไอ้แทงขวาไป ไอ้ ไอ้ โอ้ยแทงขวาลูกนี้ครับ ซ้าย ตี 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 โอ้ยแข้งซ้าย เดินต่อขวางหน้าว่าไง ขวางหน้าว่าไงแทงตี ตีโอ้โหเสือสองเลเนี่ยตีได้ทุกรูปแบบเหมือนกันนะ โอ้ว่าจะโดนจับโดนกดยังไงก็ตีได้ครับ ตี เสียไปตี ตี โอ้ยแทงซ้าย โอ้เสือสองเลแทงซ้ายดูศอกขวาด้วยตี เสียไปตี แทงไปตีไปมาดิ มาดิเสียไปโอ้โหไม่ยอมกันจริงๆครับคู่นี้ แทงขวาตีเสียไป น่าจะเสียไม่ได้หมดยกที่สี่ครับ มาครับยกสุดท้ายครับต้องเร่งเครื่องแล้วครับ โอ้ล่วงไป ไม่แลกครับ ต่อยหมัดไว้ ต่อยหมัด รัดแขนไว้ครับดูครับ โอ้ไม่ได้ตกใจในของเสือสองเลเลยครับ เจ้าฟ้าสว่างนะ โอ้หลากหลายไปเยอะครับดูครับ เข้ามาตั้งขายันไว้ครับ โอ้ยแข้งขวา มีแต่เข่าเดียวไม่ได้แล้วครับต่อไปครับ เสือสองเลครับ โอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้ รอละครั้งครับ เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับ รอดูผลการชูมือกันครับ โอ้มาดีครับโชคดีจริงๆครับ หลากหลายครับครบเครื่องเลยครับ แน่นอนครับฝ่ายแดงครับฟ้าสว่างครับเอาชนะคะแนนเจ้าเสือสองเลไปได้ครับ โอ้ต่อยมวยฉลาดด้วยครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยไม่ได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ